อ่ะยกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Yoyo's Bizarre Adventure นั่นเองเออสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะก็อันที่จริงนะคือกำลังตามหา map ในส่วนของที่ทุกคน request กันมา คือบางทีก็คือลืมในส่วนของชื่อ map ไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยสามารถบอกชื่อเกมเตือนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วคือเห็นในส่วนของแบบนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาก็เลยอ่ะลองเข้ามาเล่นดูนั่นเองนะ แล้วคือเกมนี้เนี่ยจะพิเศษกว่า Stand อื่นๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม พิเศษยังไง เดี๋ยวเราจะพามาบอกกันเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราด้วย แล้วก็นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องใหม่ของเราสามารถไปกดติดตามกันได้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่เนี่ยไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคสำหรับในส่วนของเกมนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็จะเป็นโจโจ้นั่นเองนะคะดูจากสถานอ่าต้องเรียกว่าเป็นสถานที่เออแล้วก็ในส่วนของเพลงเนี่ยก็คือโจโจ้แต่ว่านะคะมันมีอันนี้ขึ้นมานั่นเองมันคืออะไร มันคือโยโย่ตามชื่อเกมเลย แล้วโยโย่มันเกี่ยวอะไรกับอ่าในส่วนของไอ้เจ้าเกมโจโจ้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกี่ยวอะไรกันนะคะอ่าโอเคขั้นแรกก็ให้ทำการกดตัว Q ขึ้นมานะคะ อันนี้คือกดตัว Q ปิดเนาะ ถ้ากดตัว Q อีกรอบนึงก็จะเป็นการนำในส่วนของโยโย่ออกมา แต่วิธีการโจมตีโจมตียังไง ก็ทำการกด left click หรือว่าคลิกซ้าย เป็นการโจมตีโดยการ <laughs> โจมตีโดยใช้โยโย่นั่นเองนะคะ ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด นี่คือการโจมตีโดยการใช้โยโย่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นไง โอ้โห แล้วก็ skill F เนี่ยเป็นในส่วนของความสามารถของโยโย่นั่นเองนะคะ skill F นะฮะ oh my god เกมนี้นี่มันจะ epic ไปไหน แล้วก็ skill X เนี่ยจะเป็นการบล็อกนั่นเอง นี่การบล็อกจะเป็นรูปแบบในส่วนของการโจมตีแบบนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย โอเค ในส่วนของไอ้เจ้า Bloxy Cola นี่สามารถทำอะไรได้เราสามารถกินได้หรือเปล่า นี่ไว้กินเฉยๆเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือ broken yo-yo disc นั่นเอง เป็นการีโยโย่อืม Grand Yo-Yo นะคะ อันนี้คือ Grand Yo-Yo I am the Grand Yo-Yo โอเค I can teach you how to yo-yo yo-yo โอเค <laughs> You need to use yo-yo more โอเค ประเด็นคือเราเนี่ยเพิ่งรีในส่วนของโยโย่ไปคือน่าจะมีความสามารถได้หรือเปล่า ในส่วนของ shop เนี่ยก็จะมีในส่วนของไอ้เจ้าโยเซฟนะ คือโจเซฟนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม ฉันเนี่ยคือโจเซฟโจซานะคะ ฉันมี ฉันเหมือนแบบเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค I have string เราจะมี broken yo-yo อืม เราเก็บมาได้เมื่อกี้ใช่ไหมโอ้ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อในส่วนของไอ้เจ้าโยโย่คือต้องใช้เงินตามประมาณนี้คือจะใช้ในส่วนของ string ในการซื้อนั่นเองนะคะ จะมีในส่วนของคล้ายๆกับโลกากาฟลุก็คือ broken yo-yo disc เนาะ cosmic string นี่น่าจะเป็นในส่วนของโยโย่แล้วก็สุดท้ายจะเป็น the yo-yo has นะคะทำไมชื่อมันอ่านยากยากโอเค close shop ก่อนเดี๋ยวดูซิว่าแบบนี้สามารถทำอะไรได้มั่ง ประตูตรงนี้สามารถเข้าไปได้นะคะ ประเด็นคือเรามาเล่นเกมนี้ทำไมก่อน <laughs> เออเราลองเข้าไปดูนะเผื่อมันมีอะไรพิเศษ Broken Yo-Yo Disc แล้ว เข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะคะโอเค อ้าว โยโย่กลับมาแล้วเหรอ โอเค อ๋อ มันก็กลับมาให้เหมือนเดิมนะสำหรับของโยโย่รีไปก็กลับมาเหมือนเดิมโดยการกดตัว Q อันนี้ล่ะคือใครเอ่ย โยเซฟโจสตาร์ตอนหนุ่ม เฮ้ยสวัสดีฉันคือโจเซฟโจสตาร์ Can you blast me into space just like cars Only if you bring me a Bloxy Cola ก็เหมือนอ่าเราจะต้องเอาในส่วนของ Bloxy Cola เมื่อกี้ที่เรากินไปนะคะเอามาให้ในส่วนของโจเซฟเพื่อที่ทำให้ในส่วนของไอ้เจ้าโจเซฟเนี่ยทำกับเราเหมือนกับคาสนะคะในเรื่องโจโจนั่นเองนะของภาคโจเซฟก็สามารถไปดูกันได้เลยว่ามันเป็นสภาพยังไงนะคะอันนี้คือ string โอเค แล้วเราได้ string มาเราสามารถกดตัว M ได้ไหม ไม่ได้นะคะ โอเคบรรยากาศเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดได้หรือเปล่า มันมีเข้าไปข้างในอีกเนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะคุณผู้ชม โอเคในส่วนของเกมนี้คืองงมากเลยมันเกี่ยวอะไรกับ โอ้ สวัสดีทราบ I'm the creator of this game อ๋อเป็นคนสร้างเกมนี้นะคะ Thank you ของคนที่เล่นนั่นเอง โอเค Bring me a yo-yo scroll and I will show you the yo-yo mansion. Yo-yo scroll โอเค คือเราจะต้องทำในส่วนของพวกไอเทมนี้ไปให้กับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตามแต่ละ map นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ย สร้างมาได้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้อัปเดตมาเป็นเวลา เก้า เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชม เออ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน่อยซิเฮ้ยข้างบนมันมีอะไรด้วยอะ่ะเหมือนจะมี parkour ให้เราแบบขึ้นไปอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูเผื่อมันจะมีไอเทมลับอะไรอย่างนี้ด้วย นี่เลยมันมี parkour ให้เราขึ้นไปด้วยนะคะชึบอย่าตกอย่าตก เอายังไงอะต้องขึ้นทางนี้เหรอปึ๊บโอเค หลังจากนั้นยังไงต่อ ข้างบนมันมีอันนี้ให้เราขึ้นไปอีกนะคะประเด็นคือจะขึ้นยังไงอะมันกระโดดไม่ถึงขาเราสั้นเกินนะคะข้างบนเหมือนจะมีไอเทม drop หรอ มันมี string ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นด้ายนะคะ แต่เราขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่า เราลองใช้ trick นี้ดูสิ เดี๋ยวนะ ใช้ trick ยังไงวะ มันจะมี trick หนึ่งที่เราสามารถขึ้นไปได้นะคะ โอเค ช่างมันละกัน รู้สึกว่าจะไม่ได้นั่นเองนะ ถ้าแบบกระโดดปกติเนาะ ขาเราสั้นเกิน โอเค Broken Yo-Yo Disc เราน่าจะเอาไปขายได้เป็นในส่วนของได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเอาไอเทมนี้ไปดูนะคะคุณผู้ชม โอเค ในส่วนของการโจมตีด้วยโยโย่นี่มันเป็นอะไรที่ epic มาก ส่วนความสามารถนี่คือมันมีไหม อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ Launch Leaf Town อ๋อ อันนี้คือ Launch Pad นะคะ เหมือนจะเป็น อ่า ที่เราให้เราขึ้นไปนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ละกันนะ แต่ก่อนอื่นต้องหาไอเทมก่อนนะคะกันนะคะคุณผู้ชม Bloxy Cola ที่เรากินไปเมื่อกี้มันยังไม่เกิดเลย ชึบ เหมือนข้างบนน่ะ บนภูเขามันจะมีอะไรสักอย่างเนาะ โอเค เฮ้ย โจเซฟ ขอนำอันนี้มาขายหน่อยสิ นี่ อ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ในส่วนของได้เนี่ย มันได้มาทีละสามร้อยนะคะ คุณผู้ชม Cosmic Stick หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห เกมสุดยอดไปเลยฮะ ก็ให้ดูประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้พัฒนาต่อมาเป็นเวลาเก้าเดือน แล้วเห็นคือเกมนี้มันแปลกๆดีก็เลยอาจลองมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูเกี่ยวกับเกมโจโจ้มากยิ่งขึ้นมันก็มีเกมแนวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ โอเค ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าเกมที่มีชื่อว่า โยโย่นะคะ Bizarre Adventure นะคุณผู้ชมก็ลองมาดูแบบได้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของพวกไอเทมอะไรอย่างนี้คือมันค่อนข้างจะแพงอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วย แล้วคือเกมนี้เนี่ยคือถ้าจะได้ได้มาเนี่ยมันต้องได้มาทีละหนึ่งร้อยเอง ก็สำหรับใครที่อยากจะรู้นะก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม